ไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่น 5,000 วัตต์ดีไซน์ใหม่ทรงสวยงาม แบตอึดทนทานที่สำคัญไฟสว่างมาก ตัวโคมไฟรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เลยนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่รูปทรงสวยงามนะครับ โดยรูปทรงของโคมไฟนะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมนะครับ ก็คือเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แบบนี้นะครับแต่ดีไซน์ที่เพิ่มมานะครับ ก็คือการจัดช่องไฟนะครับ การจัดช่องไฟนี่สังเกตนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นมีส่วนโค้งส่วนเว้านะครับ ตัวช่องไฟก็จะมีใส่ช่องตรงกลางเอาไว้นะครับ ทั้งหมด 5 ช่องนะครับเม็ดไฟ LED 5 ช่อง และก็ยังใส่ไฟเอาไว้ด้านข้างอีกนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยก็คือให้มุมกระจายแสงเพิ่มขึ้น แล้วก็ไฟออกรอบด้านได้มากขึ้นนะครับ นี่มีด้านละ 5 ช่องนะครับ แล้วก็เม็ดไฟทั้งหมดเนี่ยเป็นชิป SMD นะครับ มีทั้งหมด 660 เม็ด LED นะครับ จะเห็นว่ารูปทรงสวยงามมากเลยนะครับ นี่ให้ดูความหนานะครับ ความหนาของโคมไฟนะครับ ไม่เล็กนะครับมา แล้วก็ดีไซน์ส่วนโค้งส่วนเว้านะครับ อันนี้ที่ทำมานะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะ เราก็ใส่แบตเตอรี่มาให้ 18,000 มิลลิแอมป์นะครับ อยู่ช่องนี้นะครับ ที่สำคัญแบตสามารถที่จะเปิดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ เมื่อถึงอายุการใช้งานนะครับ และก็นี่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงแบบโพลีนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ 20 วัตต์นะครับ ตัวโคมไฟเนี่ยก็จะเป็น พลาสติก ABS นะครับ body ก็จะเป็นพลาสติก ABS ตัวนี้เป็นวัสดุอย่างดีเลยนะครับ ยืดหยุ่นทนทานนะ ใช้งานภายนอกเลยนะครับ ทนแดดทนฝน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ใส่กับขาไฟนะครับ เราก็จะมีน็อตมาให้ 4 จุดอย่างนี้เลยนะครับ เราก็สามารถ ขันน็อตออกแล้วก็ เอาขาใส่ได้เลยนะครับ ชุดอุปกรณ์ที่ได้รับมานะครับ ก็จะมีหลักๆ ก็จะเป็นโคมไฟนะครับ ชุดโคมไฟ แล้วก็มีขานะครับ เป็นขาสำหรับใส่ยึดกับผนังยึดกับเสาตัวนี้ขาก็จะความยาว 50 เซนติเมตรนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 1.5 นิ้ว ดูความหนาของขานะครับ ตัวนี้เป็นขาเหล็กนะครับพ่นสีดำกันสนิมอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเอาไว้ สำหรับยึดน็อตนะครับ แล้วก็จะมีน็อตพุกมาให้นะครับ นี่น็อตพุก 4 ตัวเอาไว้ยึดขานะครับ แล้วก็ฐานรีโมทเนาะ นี่คือรีโมทนะครับ จุดเด่นของโคมไฟรุ่นนี้เลยนะครับ ข้อที่1นะครับ ไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟแบบโหมดสว่างคงที่นะครับ ก็จะ ทำให้ไฟนะครับติดสว่างคงที่ก็จะเอาใจสำหรับคนที่ชอบไฟสว่างๆนะครับ ติดในที่มืดๆที่ต้องการความสว่างแบบตลอดเลยนะครับ ข้อที่2นะครับแบตเตอรี่นะครับออกแบบมานะครับ ให้ใช้ไฟได้อยู่ได้นานถึงเช้าเลยนะครับ ต่อการชาร์จนะครับ การชาร์จในแต่ละวันก็อยู่ที่ 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อที่ 3 เลยนะครับ ตัวนี้นี่จะมีช่องระบายน้ำตรงนี้นะครับ เวลาที่ถ้ามีน้ำซึมเข้านะครับ โดยปกติแล้วตัวนี้จะเป็นโคมกันน้ำอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีไอน้ำมีน้ำซึมเข้า น้ำก็จะซึมออกตรงนี้นะครับ ไม่ทำให้น้ำไปขังในตัวโคมนะครับ จุดเด่นข้อที่ 4 นะครับเรื่องการบำรุงรักษานะครับสำหรับแบตเตอรี่และก็ชิปวงจรนะครับถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เสียหรือพังไปเราสามารถซื้ออะไหล่ใหม่มาเปลี่ยนได้นะครับส่วนแบตเตอรี่อายุการใช้งานก็อยู่ที่ 4 ปีขึ้นไปนะครับการเปิดเปลี่ยนแบตก็ทำได้ง่ายๆโดยใช้นี่นะครับอุปกรณ์ก็คือไขควงนะครับปากแฉกนะครับขันน็อตทั้ง 6 จุดนี้ออกนะครับแบบนี้เลย นี่เราก็ขันน็อตออกนะครับคลายน็อตออกนะครับเสร็จแล้วก็ เปิดออกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านในแล้วก็ ชิปวงจรตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับของโคมไฟนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดไฟควบคุมการชาร์จไฟนะเวลา กลางคืนไฟก็ติดสว่างเองเวลากลางวันไฟก็ดับเองนะครับตัวนี้เลยแล้วก็เวลาเราซื้อแบตใหม่มาเปลี่ยนแล้วก็ใช้หัวแรงบัตรกรีนะครับบัตรกรี ตัวสายแดงสายดำนี้ออกแล้วก็เอาแบตใหม่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับโดยเราไขน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เอามาบัตรกรีใหม่ได้เลยทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองเลยนะครับ รีโมทการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับไฟ UFO Solar Cell นะที่เป็นรุ่น 20,000 ดีเนอร์ของเรานะครับตัวนี้ก็จะมีปุ่ม auto แล้วก็ปุ่ม on off นะครับปุ่มตั้งเวลา 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มแสงลดแสงเนี่ยสามารถปรับเพิ่มแสงลดแสงได้นะครับก็กรณีที่เราอยากให้ไฟประหยัดแบตเตอรี่เราก็ใช้ปุ่มลดแสงช่วยได้นะครับ
LED Master รับติดตั้งไฟแผงโซล่าเซลล์ บริการถึงใจรวดเร็ว มีบริการหลังการขาย หน่วยงานราชการ บริษัทห้างร้านต่างไว้วางใจ ฝากกด
ไฟถนนรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นไฟถนนที่ออกแบบมาให้เหมือนกับไฟถนนรุ่นเดิมนะครับแต่ว่าดีไซน์การจัดไฟเนี่ยก็จะจัดไฟแบบใหม่เรียงใหม่นะครับตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่พันต้นๆนะครับก็ถ้าเทียบกับไฟที่ออกมารุ่นแรกๆเลยนะครับราคาอยู่ที่ 4,000-5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้ก็จะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ วัสดุก็เป็นวัสดุคุณภาพดีนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับไฟรุ่นนี้ก็เหมาะกับการใช้งานนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นไฟถนนไฟทางเข้าหมู่บ้านนะครับหรือติดตามบ้านสวนตามทางเดินนะครับเอาไปติดแทนโคมแสงจันทร์โคมเดิมนะครับซึ่งโคมแบบนั้นจะกินไฟมากๆถ้าเราใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับก็จะไม่ต้องเสียค่าไฟเลยนะครับแล้วก็ประหยัดค่าติดตั้งนะครับไม่ต้องเดินสายไฟนะครับตัวนี้ลงทุนครั้งเดียวนะครับค่าไฟเป็น0 บาทเลยนะครับ ใครอยากได้ไฟสว่างๆทนทานแบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ร้านของเรานะครับหรือโทรเข้ามาที่กับผมนะพี่กมลร้าน LEDMASTER นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ